I've been here all night. Ariana. I've been here all day.
สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนเลยนะคะสำหรับวันนี้ก็กลับมาพบกับคลิปใหม่ของตาลอีกแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยตาลจะมาทำ Favorite ประจำเดือน ตุลาคมนะคะ ซึ่งวันนี้ก็อาจจะออกมาเร็วนิดนึง ตอนแรกคิดว่าจะทำวันจันทร์ แต่ว่าทำวันนี้เลยดีกว่านะคะ เพราะว่าข้าวของเครื่องใช้ที่จะเอามาพูดเนี่ยก็คือมันบางตัวใกล้หมดแล้วกลัวว่าก่อนจะถึงวันจันทร์จะหมดซะก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากทราบว่าตาลชอบใช้อะไรบ้างนะคะ ในเดือนตุลาคมนะคะ ก็ไปชมกันที่ตัวที่ 1นะคะ
กันเลยค่ะ
ตัวที่ 1 เป็น Body Mist นะคะ ตัวนี้คือ Milk Walnut นะคะ จาก Beauty Cottage นั่นเองนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะเป็นตัวที่ตาลใช้มาไม่อยากจะนับขวดแล้วนะคะ แต่ว่า หยุดใช้ไปประมาณกลับไปซื้อเขาอีกนะคะ ซึ่งกลิ่นเนี่ยจะหอมแบบ เป็นกลิ่นน้ำนมที่ผสมแบบ คือในนี้มันบอกวอลนัทตาลก็ไม่รู้หรอกว่าวอลนัทมันกลิ่นแบบไหน เนี่ยคือให้กลิ่นที่แบบว่าไม่ฉุนจนเกินไปค่ะ เป็นกลิ่นที่สามารถแบบอาบน้ำเสร็จแล้วพอเราฉีดเนี่ยค่ะ บางคนที่แบบนอนหลับไม่ค่อยสนิทนะคะ หรือว่าแบบว่าเป็นคนนอนหลับยากเครียดอะไรเงี้ย เขาจะมีแบบพวกที่เดี๋ยวนี้เขาจะมีตัวที่เขาใช้ฉีดหมอนกันใช่ไหม คือตาลน่ะก็ไม่ได้ไปซื้อพวกนั้นนะคะ ตาลก็ใช้ตัวนี้คือฉีดหมอนด้วยนะคะ ฉีดตัวด้วยนะคะ มันก็เลยแบบให้ feeling ที่แบบเป็น feel ที่สบายๆ รู้สึกว่าผ่อนคลายนะคะ แล้วก็นอนหลับสบายขึ้นมากๆวอลแวร์กันมากมายนะคะ
เวอร์เลยนะคะ
ว่าใช้ดีนะคะ ซึ่งตาลก็ใช้นะคะ ตาลไปซื้อเป็นตัวนี้นะคะ ตาลเคยเห่อนะคะ คลิปเซเว่นแล้วเนาะ ซึ่งตาลก็ไปซื้อมาลองใช้นะคะ ใช้ดีจริงๆด้วยนะคะ แต่ว่าตอนแรกนี่ที่ตาลเคยพูดไปนะว่า ตาลไม่ได้อินกับเขาตั้งแต่แรกนะ ตาลเพิ่งจะแบบมาอินกับเขาช่วงที่แบบใช้ไปแล้ว 1-2 ครั้งอะไรเงี้ย ไม่ได้อินเลยทันทีนะคะ ตัวนี้คือ Garnier Micellar Cleansing Water นะคะ สูตรนี้จะเป็นสูตรสำหรับผิวปกตินะ เขาจะมีอีกตัวหนึ่งที่เป็นแบบสูตรสีฟ้า ฝาสีฟ้านะคะ แต่ว่าตาลยังไม่เคยลองใช้สูตรนั้น เห็นบอกว่าสูตรนั้นเหมาะสำหรับคนผิวมันไหมไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ว่าเดี๋ยวจะไปลองใช้ แต่ว่าคืออันนี้คือไปซื้อในเซเว่นเพราะมันสะดวกใกล้บ้านนะคะ แล้วก็มันมีไซส์ให้ทดลองด้วยนะคะ Cleansing Water ตัวนี้เนี่ยเช็ดทำความสะอาดใบหน้าได้สะอาดมากๆเลยนะคะ แล้วตาลเองก็ชอบมากๆเลย เพราะว่าสามารถที่จะเช็ดบริเวณรอบ ดวงตาของเราได้ด้วย ถึงเขาจะไม่ได้บอกไว้นะ จริงๆมันก็ไม่เหมาะนะคะ ที่จะเอาไปเช็ดตา แต่ว่าสำหรับตาลเนี่ยตาลคิดว่า คือถ้าตัวไหนที่แบบเช็ดตาแล้วไม่แสบอะมัน work มากๆเลย เพราะว่าตัวเนี้ยตาลจะใช้หยดสำลีนะคะ แล้วก็แปะที่ตาไว้แป๊บนึง แล้วก็แบบว่ารูดออกมา มันจะติดมาสคาร่าตัวที่เป็น waterproof ได้ด้วย แต่เห็นบางคนบอกว่ามันทำให้ระคายเคือง คนใช้โอเค บางคนใช้ไม่โอเคนะคะ แต่สำหรับตาลเนี่ยตาลใช้เช็ด อายไลเนอร์ แล้วก็พวกที่เป็นมาสคาร่าได้ CA White True White Essence Lotion นะคะ
ด้วยนะคะ
ซึ่งตัวนี้เนี่ยตาลได้ไปดูรีวิวจากคุณสายป่านมานะคะ แล้วก็ตอนนั้นเนี่ยขาดตัว Emulsion ที่เป็นพวก Essence บำรุงหน้า แล้วก็ผ่านwatsonsพอดีก็เลย เอ๊ะ เคยอ่านของคุณสายป่านว่ามันใช้ดีมากๆนะคะ แล้วก็รู้สึกจะเป็น Favorite ปีที่แล้วของเขานะคะ Favorite of the Year เลย ก็เลยอยากจะรู้ว่ามันดีขนาดนั้นเลยเหรอนะคะ ก็เลยไปตามมานะคะ แล้วตอนนี้ก็ใช้ไปได้ประมาณนี้แล้วนะคะ ครึ่งขวดแล้วนะคะ ซึ่งบอกเลยว่าใช้ดีจริงๆค่ะ ตาลเป็นคนผิวผสมนะคะ แบบ มัน T-zone นะคะ แห้งช่วงแก้มนะคะ รู้สึกว่าตัวนี้เนี่ยซึมง่ายนะคะ แล้วก็ช่วยให้ผิวเราเนี่ยดูแบบแข็งแรงขึ้นนะ ตัวนี้เป็น True White Essence Lotion ก็คือช่วยบำรุงในเรื่องของ ผิวกระจ่างใสนะคะ ซึ่งมันรวมหลาย ๆ ตัวเข้าไปในตัวเดียวกันเนี่ย มันก็เขาเรียกว่าประหยัดเวลาในการที่จะใช้ครีมบำรุงนะคะสำหรับตาเนี่ย ใครที่อยากจะหา essence ราคาไม่แพงมากนะ ตัวนี้ตาไม่แน่ใจแต่อยู่ในราคาหลักร้อยนะคะ มันใช้ดีมาก ตัวถัดไปก็อยู่ที่ครีมบำรุงเช่นกันนะคะ ซึ่งตัวนี้คือตาเรียกว่าโจลี่ละกันเนาะ มันอ่านว่าโจลี่โจไลท์โจ something <laughs> ตัวนี้เป็นรกแกะนะคะ Placenta 24 Hours Moisturizer นะคะ Cucumber Extract นะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะมี Placenta นะคะ ที่เป็นรกแกะนะคะ มี Cucumber นะคะสารสกัดจากแตงกวาเนาะ มีคอลลาเจน แล้วก็มีอะโลเวรานะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นครีมที่ตาลคิดว่า มันง่ายมากเลยสำหรับคนที่ต้องการครีม 1 กระปุก แล้วก็บำรุงรักษาผิวพรรณของเราให้จุดด่างดำลดลงนะคะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ตาลได้มาสักพักแล้วนะคะ แล้วก็เวลาเปิดใช้เนี่ยเราต้องแช่เย็นนะ ตัวนี้เนี่ยราคาไม่ถึงพันนะคะ แล้วก็ปริมาณเยอะมากๆนะคะ 100 ml นะคะ แล้วก็ด้านในเนี่ยตาลจะให้ดูนะคะ มันจะเป็นผลิตภัณฑ์เนื้อครีมแบบนี้นะคะ ซึ่งถ้าเราเอาไปแช่เย็นนะ แล้วเอามาโปะนะคะ ตอนกลางคืนเนี่ยบอกเลยว่ากลิ่นก็แบบอะโลเวล่าผสมแตงกวานั่นเองนะคะ ใครชอบกลิ่นนี้คงจะชอบมากๆ ข้อสำคัญคือมันสามารถที่จะโปะใต้ตาได้ด้วย ตาลเป็นคนที่ใต้ตาคล้ำมากเหมือนกับที่เคยบอกเพื่อนๆในทุกคลิปเลยนะคะ แต่ว่าพอใช้ตัวนี้ไปรู้สึกว่าใต้ตาของเราอะรู้สึกว่าชุ่มชื่นขึ้นอย่างแรกแล้ว รอยคล้ำอาจจะยังไม่ชัดมากนะคะ แต่รู้สึกว่า แบบผิวรอบดวงตาที่มันรู้สึกเหี่ยวแห้งอะไรเงี้ย มันรู้สึกว่าตื่นแล้วก็ตึงกระชับขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์อีกตัวหนึ่งที่เป็นครีมที่ผสมอยู่หลาย ๆ อย่างที่ตาลอยากจะแนะนำให้เพื่อน ๆ ได้ลองไปนะคะ
ใช้นะ
เป็นรองพื้นค่ะ ซึ่งรองพื้นในช่วงที่ผ่านมาแต่ละเดือนเนี่ยสลับใช้ทุกอย่างนะคะที่มีนะคะ ซึ่งเดือนที่ผ่านมาตัวที่ใช้เยอะที่สุดจะเป็น Too Faced นะคะ Born This Way นะคะ เหมือนกับที่ตาลแต่งหน้าในคลิปที่เป็น Everyday Makeup Look ไปแล้วนะคะ ตัวนี้เนี่ยถามว่าตอนแรกใช้เนี่ยไม่ได้อินกับเขาเลยนะคะ เพราะรู้สึกว่ามันยังให้ feeling ที่เป็นแบบ มัน medium coverage นะคะ ก็คือปกปิดปานกลางนะไม่ได้ full นะคะ แล้วก็ตัวเนื้อเนี่ย ค่อนข้างที่จะแบบทำให้ผิวหน้าเรามันไวนะคะ มันไม่ได้แบบเป็น matte หรือว่ามันไม่ได้เป็นเนื้อที่ช่วยในเรื่องของการแบบว่า เขาเรียกอะไรอะช่วยลดความมันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตัวนี้เนี่ยติดทนนานมากๆเลยนะคะตัว Born This Way เนี่ยติดทนนานมากๆนะแล้วก็สีที่ตาลใช้ตัวนี้นะคะเป็นสีวานิลาเนาะเหมาะสำหรับคนผิวสองสีนะคะเป็นโทนอมเหลืองเนาะซึ่งตัวนี้เนี่ยราคาจะสูงนิดนึงนะคะแต่ว่าพอลองใช้ไปสักพักนึงอะเราเริ่มเป็นกับเขาแล้วตาลเริ่มแบบว่าใช้เวลาเราทาครีมบำรุงเสร็จเนี่ยตาลก็จะแบบว่าซับทิชชู่ให้มันแห้งไวนะคะเวลากดแป้งทับกับรองพื้นเนี่ยก็จะพยายาม take time กับเขานะคะไม่ว่าจะเป็นการกดตัวรองพื้นก่อนนะคะให้แน่นนะด้วยการใช้แบบว่าตั้งแต่แปรงหรือฟองน้ำถ้ามีเวลาจะดีมากๆนะคะมันจะติดทนแล้วก็มันจะมันน้อยลงอันนี้ตาลคิดว่าเพื่อนๆน่าจะเอาไปลองทำนะคะเพราะว่าคือทั้งแป้งที่แบบเวลาเราทาแล้วมันทำไมมันผิดปกติเนี่ยลองแบบว่ากดเขาให้นานขึ้นนะคะแล้วก็แบบว่ากดกับฟองน้ำนะอย่ากดกับแปรงนะคะคือถ้าใช้แปรงปัดอ่ะมันจะอยู่ไม่ทนเท่ากับเราใช้ฟองน้ำอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ทั้งแป้งทั้งรองพื้นตาลใช้วิธีเดียวกันนะคะก็คือกดให้นานขึ้นนะ พอใช้เขาไปแล้วเนี่ยมันให้ลุคที่แบบธรรมชาติแล้วก็ให้ลุคที่ไม่ matte หรือว่าไม่วาวจนเกินไปนะคะแล้วก็ติดทนนานมากๆเลยใครสนใจนะคะ Too Faced Born This Way นะเป็นรองพื้นที่แบบกว่าตันจะซื้อก็ดูรีวิวเป็นปีเลยนะคะแต่ก็โอเคค่ะตามที่เขาว่าไว้นะคะถัดไปนะคะเป็น
ดีจริงๆ
Eye Shadow นะคะซึ่ง Eye Shadow ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยตาลไม่ได้แบบมี Eye Shadow ใหม่เยอะแต่ว่าไปหยิบของเก่ามาใช้นะคะซึ่งตัวนี้ก็คือ Sleek Makeup นะคะจะเห็นว่า Sleek เนี่ยเป็นแบรนด์จากประเทศอังกฤษนะคะมีขายในwatsonsนะตอนนี้ที่ตาลเห็นเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยต้อง pre-order กันตามร้านในอินเทอร์เน็ตนะคะเมื่อ 2-3 ปีที่แล้วแต่ตอนนี้เนี่ยเขาเอาเข้ามาขายในwatsonsแล้วนะคะซึ่งตัวนี้จะเป็นแพ็กเกจเก่าเนาะจะเป็น Sleek ที่เป็นไม่รู้เห็นไหมแต่ว่าถ้าเป็นแพ็กเกจใหม่เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูถ้าเป็นแพ็กเกจใหม่มันจะเป็นแพ็กเกจที่เป็น Sleek แบบนี้นะคะแล้วก็จะมีชื่อสีอยู่ด้านข้างเนาะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นตัวนี้เนี่ยเขาจะไม่มีชื่อสีเป็นแพ็กเกจเก่านะคะแต่ว่าคือสียังเหมือนเดิมนะตัวนี้คือ Oh So Special นะคะ658นะคะซึ่งเป็นอันดูตลับเคลอะมากนะคะเพราะว่าใช้อะไรจริง โอเคนี่คือสีนะคะสีที่ตาลคิดว่า palette เนี้ยเป็นสีค่อนข้างที่จะออก smoky นิดนึงนะเหมือนที่ตาลใช้อยู่วันนี้ก็อาจจะดำๆนิดนึงนะคะก็คือว่าเป็นสีออก smoky แล้วก็เป็นสีโทนน้ำตาลนะคะโทนดำๆน้ำตาลน้ำตาลซึ่งเป็นสีที่ค่อนข้างที่จะ โทนฝั่งนี้เนี่ยอาจจะ dark ไปสักนิดนะคะส่วนโทนฝั่งนี้ก็อาจจะเป็นสีแบบสีโทน rose gold นะคะเป็นสีออกทองทองชมพูชมพูเนาะซึ่งใคร palette นี้ด้วยราคาของเขาที่ไม่แพงมากนะคะแล้วก็ได้สีมาถึง12สีแล้วก็จะบอกว่า pigmentation ของ Sleek ดีมากๆนะคะถ้าเกิดว่าจะจ่ายเงินซื้อ palette ที่เป็น drugstore มันก็ไม่ถึงกับเป็น drugstore มากๆนะคะตัวนี้แต่ว่าคือมันกึ่งๆแต่บอกเลยว่าไม่รู้เห็นไหมอันนี้คือแบบมันจะ pigment ติดทนมากๆเลยนะคะทำให้เวลาเราใช้ ไม่ถึงขนาดว่าจะไม่ใช้ตัว eye primer นะ คือถ้าเกิดจะให้ติดทนนานๆเนี่ยควรจะเพื่อนๆควรจะใช้น้ำหรือว่าใช้แบบว่า fix ฉีดแปรงก่อนหรือว่าทาแบบ eye primer ก่อนนะคะ ตัวนี้ก็จะติดนานซึ่งตาลจะมีอยู่
เนาะขึ้นเนาะ
4 อันเลยนะคะ ตอนนี้คือมีหลายอันมาก แต่ว่าคือตัวที่เอามาแต่งวันนี้เนี่ยจะเป็นตัวนี้นะคะ ก็คือ Oh So Special ตัวถัดไปนะคะ เป็นที่เขียนคิ้วนั่นเองนะคะ ซึ่งตัวนี้คือ Merrezca นะคะ Perfect Brow Pencil 1.5 mm Brow เหมือนกับเคยทำเป็น Favorite ไปแล้วไหมไม่แน่ใจนะ แต่คือเดือนนี้คือกลับมาใช้เขาอีกแล้วนะคะ คือด้วยความที่มันเป็นแท่งที่แบบว่า slim มากๆเลยนะคะ แล้วก็ตัวหัวเนี่ยค่อนข้างที่จะเล็กเนาะ มันทำให้เวลาเราเขียนคิ้ว control ง่าย ซึ่งตาลเป็นคนที่แบบคิ้วเยอะคิ้วดกมากๆนะคะ แบบกันออกไปเท่าไหร่ก็แบบ คือขึ้นไวด้วยนะคะ กันออกไปเท่าไหร่ก็ขึ้นขึ้นมามากกว่าเดิมอีกเนาะ ก็เลยจะเป็นคนที่เขียนคิ้วบางทีอาจจะแบบดูไม่เท่ากัน เพราะว่ามีปัญหาเรื่องขนคิ้วขึ้นเร็วมากจะแบบ กันทุกวันก็จะไม่ไหวแล้วนะคะ แต่ว่าคือตัวนี้รู้สึกว่าสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่แบบเขียนคิ้วไม่ค่อยถนัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ด้วยตัวหัวเขาเป็นเหมือนกับดินสอเลยค่ะ มันจะทำให้เรา control ตัวคิ้วง่ายนะคะ เขียนกรอบคิ้วได้ง่ายนะคะ ไปลองดูกันเนาะสำหรับ Merrezca ตัวนี้ตาลมาที่ eyeliner บ้างค่ะ
ไปแนะนำเลยนะคะ
eyeliner นะคะ ช่วงที่ผ่านมาเนี่ย ตาลก็ลอง eyeliner ของ mistine เป็นหลักเนาะ ซึ่ง mistine ตอนนี้ก็ลองเกือบจะครบทุกรุ่นของเขาแล้วนะคะ แต่ว่าตัวที่ใช้บ่อยมากเดือนที่ผ่านมาคือ Mistine Super Black Fix Liner ตัวนี้ก็คือคุณแพนเค้กเป็นพรีเซนเตอร์นะคะ เป็นแท่งสีแดงเรียวๆแบบนี้เนาะ ซึ่งเส้นเขาให้เส้นที่แบบคมกริบแล้วก็ดำสนิทมากๆนะคะ ซึ่งคือไม่ต้องพูดก็ได้เนาะเรื่องของแบบความดำสนิทของอายไลเนอร์ของ mistine เนาะ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะแบบว่า ดำสนิทจริงๆเนาะ คือมันดีมากๆเลยนะคะ แล้วราคาก็ถูกด้วยนะ คือเราซื้อแล้วเราก็รู้สึกว่า โอ้ ซื้อได้โอเค ไม่มีปัญหาอะไรรู้สึกว่าหยิบทาหยิบทาแบบไม่ต้องคิดมากนะคะ
อะไรเนาะ
ก็จะเป็นสีอันนี้เป็น ของ Revlon นะคะ Revlon ตัวนี้เป็น ถ้าเป็นขอบทองแบบนี้จะเป็นเนื้อครีมนะคะ แต่ถ้าเป็น เขาเรียกว่าอะไรอะแท่งที่เป็นด้านๆสีเงินเนี่ยจะเป็นเนื้อ matte นะคะ แต่ว่าที่ตาลใช้บ่อยๆเลยคือตัวนี้ที่เป็นเนื้อครีมนะคะ ตัวนี้คือ415 Pink in the Afternoon นะคะ สีมันจะออกเป็นสีชมพู อาจจะแบบว่าไปจกอะไรมาลิป มันจะเป็นแบบสีชมพูเนาะ มันเป็นชมพูที่สวยมากเลยนะคะ เป็นชมพูที่แบบทาได้ทุกสีผิวนะ ทุกสีผิวทา ตาลคิดว่าปากไม่ดำนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนสนใจ Revlon เป็นแบรนด์ที่ลิปสติกเขาเนี่ย ตาลว่าเนื้อเนี่ยโอเคเลยนะ แล้วก็ใช้แล้วเนี่ยคือ ตัวนี้ก็ไม่ได้ติดทนนานขนาดนั้นนะ เพราะมันเป็นเนื้อครีม แต่ว่าถ้าใครสนใจนะคะ ตาลจะมีทั้งเนื้อ matte แล้วก็เนื้อครีมเลย แต่รู้สึกว่าที่ใช้เนี่ยจะชอบเนื้อครีมมากกว่า รู้สึก matte มันจะเป็นขุยไปนิดนึง มาที่ชิ้นสุดท้ายนะคะ ชิ้นสุดท้ายสำหรับวันนี้จะเป็นลิปบาล์มนะคะ ตัวนี้คือ Lip Therapy จาก watsons นั่นเองนะคะ ซึ่งตัวนี้เป็น Petroleum Jelly Cocoa Butter นะคะ ซึ่งตัวนี้ตาลใช้มา เคยใช้นะคะ แล้วก็ไม่ใช้เขาไปนานมากแล้วนะคะ เพราะมันหาซื้อยากเมื่อก่อนเนี่ย คือต้องไปซื้อแบบตามร้านที่เขาพรีมา แล้วก็พวกแบบว่าเข้าไปในร้านแบบว่าที่เขานำของเข้ามาจากต่างประเทศอะไรแบบนี้ค่ะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยในท็อปเขามีขายแล้ว แล้วก็มีหลายๆร้านนำเข้ามานะคะ ก็คือซื้อง่ายขึ้นเนาะ ซึ่งข้างในมันจะเป็นตัว balm เป็นปิโตรเลียมเจลแบบนี้นะคะ ซึ่งกลิ่นเนี่ยเขามีให้เลือกหลายกลิ่นมาก แต่ว่ากลิ่นที่ตาลชอบที่สุดก็จะเป็น cocoa butter นะ ตัวนี้เนี่ยเวลาทาที่ริมฝีปากก่อนนอน ถ้าเกิดโบกเขาไปเลยเนี่ย ตาลรู้สึกว่าพอตื่นขึ้นมาเนี่ย มันก็จะรู้สึกว่าปากนิ่มนะคะ ถามว่าที่เป็นขุยอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะไม่ได้ช่วยเรื่องนั้นมาก แต่ว่ารู้สึกว่าปากประจำเดือน October หรือว่าตุลาคมของตาลนะคะ ประจำปี 59 นั่นเองนะสำหรับใครที่ชอบวิดีโอนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์รัวให้ตาลด้วยนะคะสำหรับใครที่อยากติดตามตาลนะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe นะคะ ช่อง Goldenfish32 นะคะ และใครที่อยากจะแบบว่าติดตามกันแบบว่าไม่ให้พลาดทุกคลิปที่ตาลอัปโหลดก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนทันทีเมื่อตาลอัปโหลดคลิปให้เพื่อนๆดูกันนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย
I don't want a boy, I need a man.